เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
หยุดนะ
เปิดซิงคุณผู้ชมไปดูพญานาคหน่อย ถ่ายติดพญานาค
ว้าว
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
เจ้าเชื่อเรื่องอนาคอนดาบ่ล่ะ
จะเสื้อป่ะเรื่อง
ตัวนี้หรือเปล่าคะที่หลวงพ่อต้องการตัว โอเคค่ะ จับไว้แล้วค่ะ ล็อกตัวไว้เรียบร้อยกำลังจะจับใส่ลังค่ะ
Get over here ทำยังไงก็ไป
Okay, okay. Yeah.
ใครที่กำลังตามหาเว็บเติมเกมแบบคุ้มๆ ต้องนี่เลยครับ เว็บ Termgame.com เข้าไปซื้อคูปองส่วนลด เจ็ดสิบ บาทได้ที่ ShopeePay ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ เข้าเว็บ Termgame.com เลือก RoV ล็อกอินให้เรียบร้อย และเราก็เลือกชำระผ่าน ShopeePay นะครับ จะได้รับโบนัสเพิ่มด้วย เลือกเติม สามร้อย บาท หลังจากนั้นก็ชำระเงิน เลือกคูปองส่วนลด เจ็ดสิบ บาทที่ซื้อจาก ShopeePay
Hold up. Wait a minute.
เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าจ่ายด้วยบัตรเดบิต เอส ซี บี จะได้รับเงินคืนอีกตั้ง ห้าสิบ บาท
เอานี่ไปกิน
จากที่ต้องจ่ายถึง สามร้อย บาทใช้คูปองจาก Shopee ลดเหลือแค่ สองร้อยสามสิบ บาท แล้วจ่ายด้วยบัตรเดบิต เอส ซี บี Mastercard จ่ายคู่กันยังได้เงินคืนอีก ห้าสิบ บาท กลายเป็นเติมเงิน สามร้อยเจ็ดสิบ คูปอง แต่จ่ายแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท อย่าลืมเติมเกมทุกครั้งใช้ส่วนลดจาก ShopeePay ที่นี่เลย Termgame.com
พระเจ้าจะไม่มีวันให้ความรักกับคนร่านอย่างเจ้า
แต่ว่าข้าเป็นกะหรี่นะ
ชูกำลัง
นอกไปหนึ่ง
พญานาคจงสังหารมัน ตายซะ
อึกนักใช่ไหม
อ่า
นี่จ้ะยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
ชูกำลัง
พญานาค
ตัวจริงมาแล้ว
นี่ตัวใหญ่อะ
อนาคอนดา
อือ
กึ๋ย ฮะ เธอกำลังคิดเหมือนที่ฉันกำลังคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง
ฉันว่าใช่นะบีสอง
ได้เวลา
จับมันแล้วใช่ไหม ถึงเวลาดูกล้วยหอมจอมสนแล้วครับ
อืม
เป็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เอามา
What's up? ช่วยฉันด้วย ว้า
ยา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 
กลับมาเดี๋ยวนี้
โอ้ยเนี่ยกูเจ็บนะ
You have defeated an enemy.
Easy.
You have defeated an
心臓捧げよ。
Sing sing sing.
何をしてる。
ฆ่ามันอย่าให้เหลือ
นั่นไงมันไหลเลยเนี่ย
อะไรวะ
เอ้า โธ่
Wow. Okay. Yeah.
คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ
เอ้ยเอ้ย โอ้แม่สาวน้อย
You have defeated an enemy.
ไปไหนนี่น้อง เดี๋ยวกูมา
One hour later.
Oh, that's hot. That's hot.
อาจารย์เอตัวเอง
ว่าไงเพื่อน
กลับบ้างเลย
With great power comes great responsibility.
ไม่ได้แดกกูหรอก
You have been defeated.
มันไม่ใช่สัตว์ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้โผล่ขึ้นมาแล้วฆ่าทุกคน
Easy.
ตัวเล็กๆมากเลย
ตบกูยังลูก Ready, go!
พี่พี่ตัดผมทรงอะไรคะ
มาฮอบ
อันนี้นะคะพี่ทรงอะไรคะ
ทรงจุกครับ
Double kill. Triple kill. An enemy has been defeated.
ทำไมวันนี้ไม่ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
Ultimate. Shut down. Your tower has been destroyed.
Dragon has been defeated.
นาตยามึงเคยดูคอมโบกูกับมึงใน ติ๊กต็อก ไหม
No! No!
อืมอร่อย
Kil'groth kills!
ช่วยด้วย
บอ